สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับผม มาครับมื้อนี้สิพามาผัดเผ็ดไก่บ้านครับผม ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งสิมาผัดเผ็ด
บ่ปลาตัว
บ่ <laughs> ไก่บ้านล่ะ เลี้ยงในป่า
แม่นบ่ แต่ว่าเนื้อแน่นๆ นี่
เออ
น่าจะเป็นไก่ป่า มันคือไก่ป่าอยู่
เออ เครื่องก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปสับไก่กันครับ ค่อยมาลงมือผัดกันครับผม มาพี่น้อง ลงมือผัดครับผม เดี๋ยวผัดพริกแกงให้หอมก่อนครับผม
โอ้ ใส่น้ำมันกินได้น้ำมัน
อ่ะ ใส่ไก่ลงไปครับผม เมนูกับแกล้มยามแลงครับ ผัดเผ็ดไก่บ้าน ไก่บ้านแท้เด้อครับนี่
เอาผัดเผ็ดใส่ปลาแดกอยู่บ่
เอา มันสิได้รสชาติ ใส่ปลาแดกจักหน่อยเด้อพี่น้อง ล้วนใส่ปลาแดกจักหน่อย
ทั้งผัดทั้งอ่อมมันนั่นเหรอ
<laughs>
โอ้ย มันสุกกินได้เบิด
เอา มันสุกกินได้เบิด นี่ล่ะ เพิ่มความนัว
เพิ่นว่าไก่ป่าเด้อครับ จักสิเป็นป่าหยัง แต่ผมว่ามันป่าอีหลีนั่นล่ะ
เลี้ยงอยู่ในป่า
แม่นบ่ เมื่อโดนไก่ป่าแท้เด้อนี่ มันจะเล่าบ่ เป็นป่ากับป่านำเพิ่นล่ะ
พี่น้อง ไก่เริ่มสุกแล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปครับผม โอเคผม รอไก่เปื่อยมาปรุงรสกันครับ อ๋อ สุกแล้วพี่น้อง ซิมตอนมึงแล้วก็โอเคแล้ว ระดับหนึ่ง เปื่อยระดับหนึ่ง มาปรุงรสครับผม ผงนัว รสดีครับผม น้ำมันหอย น้ำตาลครับผม
รสเข้าเนื้อจังไหม
เอาซิมดู เดี๋ยวไปเสียซิมเบิ่งครับผม
โอเคแล้วน้ำปลาจังหน่อยก็ได้
น้ำปลา ขาดน้ำปลาอีกนิดนึงครับผม พริกไทยอ่อนครับผม ด้วยมะเขือเปราะ ใส่มะกรูดครับผม บักแข้ง พริกซอย
โอ้ เกือบเต็มกระทะเว้ย
ใส่ผักเข้าไปแล้ว หว่านเฮ็ดขายพี่น้อง
เฮ็ดขายอาหารป่า
เออ นี่แหละเมนูอาหารป่าเลย ผัดเผ็ดไก่บ้าน
ป่า
ไก่บ้านป่าครับผม <laughs> เดี๋ยวรอบักเขือสุกจักหน่อยครับผม นะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย กระชาย ใบกะเพรา โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย ผัดเผ็ดไก่บ้าน พร้อมเสิร์ฟครับ มาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดเผ็ดไก่บ้าน ไก่บ้านป่า
เพิ่นว่าไก่ป่าแหละครับ จักมันจะป่าจังไดมันเถาะ
ไก่บ้านอยู่ในป่า ไปเลี้ยงอยู่ป่า ทุ่งนานะ
เพิ่นเอามาฝาก คือมันนี่ป่ากล้วยป่ายังไงเนาะ
เออ ป่ายางวะ
<laughs>
อ่อนเด้อ
เป็นปลากับปลาเพิ่นเนี่ย ในตับไก่มัน
แซ่บอยู่
ก็ท่าบ่
ตา
ตับอันเนี้ย
เหนียว โอ้ยังเหนียวอยู่พี่น้อง นะยังได้รสชาติ
โอ้เหนียวเลย โอ้เขียวเฮียงดี
ไก่เฒ่าวะ ไก่เฒ่า
บ่น่าจะเฒ่านะ
เนาะ ยังแซ่บต่อ ไก่ตลาดมันค่อยๆ
จังซี่ลำจังได้ยำ
นะแหนนี่มันแซ่บเนื้อที่กระดูก
แซ่บอยู่ครับหยาบ เนี่ยมันพลอย
เออเกลือนี่ดิ
แซ่บอยู่
เนื้อแกนดีเนาะ
เนื้อมันแน่นดี เนื้อยังมันอ่อน
เนื้อเอ็กมันตัวนั้น น่ะ แซ่บ บ่ได้กินบ่ได้กินกับเขาเจ้า
บ่ ก็จวดเวลากินข้าวกว่าสิได้กินเหล้าเบิดมันบ่มีมันกินบ่ได้แล้ว
เมา
เมา
นอน เป็นจั่งซั้นติ
แต่ว่ามันเกี่ยวเด้อครับอาทิตย์หนึ่งก็สิกินเที่ยหนึ่ง บ่ได้กินคู่มื้อดอก
สมุนไพรหลายๆ แข้ง ปีกไก่อ่อนเนาะ
เนื้อแน่นดี
เนื้อดีว่ะ
บ่แม่นหยาบดอก มันเป็นเนื้อของมันจั่งซั้นเอง
ไก่บ้านจั่งซี้เนาะ จากไก่ตลาดเนาะ โอ้ คนละอย่างเลย ได้มาตัวเดียวอะ นอกนั้นมีหนูอยู่สองตัว
ไปอยู่พุ้นบ่
เดี๋ยวมาพร้อมกันนี่แหละ
หนูไปกินไปแล้ว
ยังเดี๋ยวอยู่ในตู้นะ
ดีกินเนาะ
โอ้ย นี่กินเลย แนวเจ้าบ่มัก <laughs> อย่ามา
มีในตู้สองตู้ก็ไปอีกอยู่นะ
อ๋อ
ตุนไว้
ตุนไว้เนาะ ตัวน้อยเองดอก
น้อยๆ มันแซ่บ กระดูกมันบ่แข็ง
ผมสิสับผัดนะ สับละเอียดนะ
สับมุนเนี่ย หมกสิท่าบ่เนาะวะ โอ้ แซ่บอยู่เด้หมกหนู
หมกก็แซ่บเด้ ใส่หัวปลี
น้อยๆ หมกที่หัวปลีแซ่บเด้
เออ โอ้ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นี่
ไก่ป่านะครับ
เหลือส่ำนี้แหละครับเนี่ย ถึงว่าสิเหนียวสิหยาบก็เบิดคือเก่า
เพิ่นว่าไก่ป่าว่าซั่น แต่ว่าบอกไก่ป่าบ่ได้
ไก่เลี้ยงอยู่ป่า ไก่บ้านล่ะพี่น้อง เออ แต่เลี้ยงอยู่ป่า เบิดครับเนี่ย ล้างกระทะเรียบร้อย
เบิดก่อน
เออ โอเค ผมได้ขอบคุณครับ เข้ามาชม มักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ